ข้อต่อไปนะครับอาจารย์ถามว่า วิสุงคามสีมามีกิ่งไม้รากไม้ ที่อยู่นอกตัวสีมานะครับ เกี่ยวเนื่องอยู่เนี่ยเนื่องเข้ามานะ วิบัติหรือไม่ครับ ไม่
อ่าคนนี้ก็พูดถึงว่าสุคามสีมากับคามสีมาใช่ไหมครับว่ามันจะเนื่องกันหรือไม่เนื่องใช่ไหมไอ้ที่มันชัดเจนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าจริงๆมันต่างคนต่างเป็นบ้านเหมือนกันใช่ไหมล่ะ หมู่บ้านกับหมู่บ้านมันก็เหมือนกันนะครับไอ้นี้ก็พูดไปเลยมันไม่เสียนะครับแล้วก็ไม่เป็นไอ้สังกงสังกะอะไรกันนะครับ
ต่อไปท่านบอกถามว่าอุโบสถ ลงอุโบสถนะครับรู้อยู่ว่ามีบริษัทไม่บริสุทธิ์ แต่ครูบาอาจารย์ก็ลง เราพระผู้น้อยต้องลง การทำใจว่ากรรมนี้ไม่สมควรแก่เราได้หรือไม่ครับ
ครับ อ่า
อ่า
จะมี มีจะตอบหรือเปล่า
เดี๋ยวขอ
อ่าอ่านิมนต์
ประกาศประเทศนิดนึงถ้าไม่ยังไม่สมบูรณ์ก็ช่วยเสริมนะ คือ เรื่องทำอุโบสถเนี่ย ถ้าเราไปดูที่บุพกิจสี่ บุพกรสี่บุพกิจห้าองค์ปตะกละสี่เนี่ย เราก็ชำระกันได้ง่ายนะครับการกวาดการอะไรต่างๆเนี่ยนำฉันทะความบริสุทธิ์บวกลดดูหรือว่านับจำนวนภิกษุนำโอวาทเนี่ยก็รู้ แต่มันติดอยู่ที่องค์ปตะกละสี่เนี่ย ผมยังสงสัยอยู่นะแต่ว่าครูบาอาจารย์จะช่วยเสริม อุโบสโถ วันอุโบสถเท่านั้นวันอื่นสวดสามวันหรือว่าสวด แบบ ปักเดือนปักหนึ่งคือกึ่งเดือนสิบห้าวันครั้งแต่เดือนขาดเดือนเต็มสิบสี่สิบห้าก็แล้วแต่ ทุกกึ่งเดือนเรามีการสวดถ้าไปสวด ปักหนึ่งสองสามรอบหรือว่าสวดมากกว่านั้นอาบัติทุกกฎท่านปรับไว้ ทีนี้ อุโบสถเราก็รู้ชำระได้นะครับวันสิบสี่คำสิบห้าคำก็สวดกันอันนี้ตัดทิ้งได้เราชำระได้ สองนี่คือ ภิกขุจากกรรมปตาสัพ ยาวติกาจากภิกขุกรรมปตาก็คือมีความพรั่งพร้อมภิกษุเกินสี่รูปขึ้นไปสี่รูปรอดเกินสี่ก็ได้ สี่รูปขึ้นไปนะครับ สวดหนึ่งรูปฟังอีกสามก็เป็นสี่นะครับอันนี้ก็ชำระได้ก็สามารถที่จะสวดอุโบสถหรือว่าสวดปาฏิโมกข์ได้ ทีเนี้ย ข้อที่สี่ข้ามไปแล้วกันนะครับข้อที่เอาที่สี่เลยที่สามนี่มันยาว ที่สี่นี่คือวัชนียาจะปุคลาตัสมินโหนติเนี่ยเว้นบุคคลห้ามบุคคลหัตถบาท คือญาติโยมสามเณร ถ้าไม่เข้าหัตถบาทก็สามารถไปฟังได้อย่าไปติดหัตถบาทของพระ ไปเข้าอยู่ท้ายโบสถ์ข้างโบสถ์ข้างอาสนะที่มันห่างออกมาก็สามารถฟังได้ครับไม่ผิด แต่สังคมพระไทยเราห้ามโยมเข้าโบสถ์เด็ดขาดไม่ใช่คำของโยม อันนี้ก็ยังไม่ตรง ถ้าเราเข้าไปเรามาอยู่ติดหัตถบาทของพระสงฆ์เหมือนกับตอนที่เราไปบวชลูกบวชหลานใช่ไหม ยติจตุตกรรมวาจานะ ตั้งยติขึ้นมาสวดตามอีกสามเป็นสี่ เรายังไปร่วมบวชโมทนาไกลๆได้ใช่ไหม ก็เหมือนกัน ทีนี้ข้อที่สามเนี่ยผมผมคาใจอยู่นะสภาคาปฏิโยจะ วิชันตินะ ห้ามภิกษุที่ต้องสภาคาบัติกัน ในหัตถบาท หรือว่าต้องชำระให้บริสุทธิ์ก่อนบริษัทบริสุทธิ์ก่อนจึงสวดปาฏิโมกข์ได้ สภาคาปฏิโยนะครับ สภาคาบัติเนี่ย ในข้อไหนชำระยากที่สุดนะ ท่านว่า ข้อภิกษุรับเงินจับทองของมีค่า ไม่ได้ที่เอากระเป๋าอังสะมาสละท่ามกลางสงฆ์นะครับ ในกุฏิในย่ามในตู้เซฟสมุดบัญชีเงินฝาก เอ ที เอ็ม เครดิตอีออยเฟิร์สช้อยก็ว่าไป ทุกระบบเงินฝากต้องสละท่ามกลางสงฆ์ให้บริสุทธิ์แล้วจึง ประกาศความบริสุทธิ์นั้นว่าไม่มีสภาคาบัติ จึงแสดง ปาฏิโมกข์ ตรงนี้ ถ้าชำระไม่ได้ขืนสวด ผู้สวดต้องทุกกฎ ทำให้สงฆ์ต้องบัตทุกกฎด้วย ใช่ไหม
ครับอันนี้ต้องต้องดูก่อนนะครับอาจจะเป็นสภาคาบัตินะอันนี้ที่จันมีบอกว่าผู้สวดต้องอาบัติทุกกฎแล้วก็สงฆ์จะต้องอาบัติทุกกฎอันนี้เป็นคำถามนะที่ตั้งประเด็นตรงๆจะตอบเลยก็คือ อยากจะพาดพิงถึงคำถามนิดนึงเนี่ยเพราะว่าคำถามเขาอยากจะบอกว่าถ้าเกิดสงสัยใช่ไหมครับ ใช่ไหม อันนี้เอากรณีดีกว่าถ้าเกิดเราพี่ที่มีสภาคาบัติก็คือต้องอาบัติด้วยกันทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเวลาทำอาบัติ ในกรณีที่มีสภาคาบัติอยู่นะครับแต่กรณีว่าถ้ามีสภาคาบัติอยู่ประเภทไหนแล้วไม่ต้องอาบัติเดี๋ยวค่อยจะพูดอีกทีนะครับ เอาถามคำถามของคุณเพลินชัยก่อนความถามจริงๆแล้วเขาใช้แค่สงสัยไหมหรือว่าเขาเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเขารู้สึกว่าจะใช้เขาจะใช้คำว่าสงสัยนะ ใช่ไหม
เขาถามแค่ว่าบริษัทไม่บริสุทธิ์ครับอาจารย์
เออคราวนี้ว่าถ้าบริษัทไม่บริสุทธิ์คืออาจจะอยู่ในวัดก็รู้อยู่แล้วทุกๆรูปก็มีความผิดเหมือนๆกันนะครับฉันข้าวเย็นด้วยกันทุกรูปว่างั้นนะ นะครับ คราวนี้ว่า บางอย่างเนี่ยไอ้พวกนี้เป็นไอ้พวกไอ้พวกไอ้อาบัติพวกฉันข้าวเย็นเวลามันมาแสดงมันก็อาจจะเปลี่ยนรูปไปนะครับเพราะโดยมากเขาจะมาทำอุโบสถเขาจะแสดงกันก็อาจจะมาเป็น พอมาแสดงเนี่ยไอ้พวกอาบัติพวกนี้มันจะไม่เป็นสภาคาบัตินะครับเพราะว่าไอ้ผู้แสดงเนี่ยถ้าผู้รับก็จะต้องต้องใหม่เพราะ อาบัติทุกกฎเพราะตัวหนึ่งนี่เพราะการรับนะครับส่วน ผู้แสดงเนี่ยก็ต้องอาบัติอีกตัวหนึ่งอาบัติทุกกฎอยู่ตัวหนึ่งครับเพราะการ เพราะเพราะแสดงสภาคาบัตินะครับ สรุปก็คือถ้าเกิดมันเป็นไอ้พวกอาบัติประเภทนี้นะครับถ้าแสดงแค่พระภิกษุเถระแสดงหนหนึ่งภิกษุผู้น้อยแสดงหนหนึ่งเนี่ย ตอนที่พระเถระไปแสดงกับภิกษุหนุ่มน่ะ นะ พระเถระก็จะต้อง อาบัติอะไรครับทุกกฎในเพราะ การแสดงบัตรสภาคาบัตินะครับภิกษุผู้น้อยก็ต้องอาบัติ เวลาพระภิกษุผู้น้อยแสดงกลับมานะครับพระภิกษุผู้น้อยหลุดหมดเลยนะครับแต่พระเถระยังเหลืออยู่หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเหลืออยู่หนึ่งตัวเนี่ยถ้าเป็นอาบัติประเภทแบบนี้เวลาไปทำอุโบสถมันไม่ได้จัดว่าเป็นสภาคาบัติเพราะบางรูปต้องบางรูปบางรูปไม่ได้ต้องใช่ไหมครับแต่มันจะมีจะเป็นสภาคาบัติอย่างเช่นอาจารย์ ประวิตรพูดในเกี่ยวเรื่องของไอ้วัตถุนิสกีนะครับ ที่มันแสดงไม่หลุดไอ้อย่างนั้นอาจจะเป็นสภาคาบัติ สภาคาบัติที่ท่านบอกว่า มีแล้วภิกษุไม่สามารถทำอุโบสถได้เนี่ยอย่างเช่นในกรณีที่อยู่ในวันอุโบสถแล้วพระภิกษุ นะสงฆ์เนี่ยต้องอาบัติเหมือนกันหมดนะครับก็ส่งภิกษุไปวัดข้างๆแล้วไปหาภิกษุผู้บริสุทธิ์แล้วแสดง มากลับมาได้รูปหนึ่งภิกษุที่เหลือก็แสดงกับภิกษุ รูปที่ไปแสดงมารูปแรกใช่ไหมครับคราวนี้ไปหาภิกษุรูปไหนก็ไม่เจอเลยกลับมาก็ เหมือนเดิมสภาคาบัติเหมือนเดิมเอ๊ะจะทำไงดีนะในนี้ในพระในพระบาลีก็มีอนุญาตการเรื่องการสวดประกาศ สวดประกาศนะแล้วก็ ทำทำปาฏิโมกข์ ไอ้นี่กรณีที่มันต้องมันเหมือนกันพยายามขวนขวายแล้ว นะอย่างนี้อย่างนี้นี่ถึงมีสภาคาบัติอยู่ขวนขวายแล้วไม่ได้ก็เลยมา มีการสวดประกาศนะครับอย่างนี้สามารถทำได้ แต่ถ้าประเภทไม่ขวนขวายนะครับ ก็ต้องมิตรคีนี้เหมือนกันหมดแต่ก็ไม่ได้มีการสละแล้วไม่มีอะไรอย่างนั้นก็ ไอ้ทำอย่างนั้นก็จะเป็นอาบัตินะครับไม่ได้มีการขวนขวายอะไรนะครับ ส่วนในเรื่องของไอ้การวางใจนะครับแหมมันจริงมันไม่ใช่เรื่องอุโบสถอย่างเดียวนะครับผมก็ว่ามันเป็นเรื่องยากเหมือนกันสำหรับพระภิกษุที่เข้ามาใหม่ๆนะครับผมไม่ได้ยินได้ฟังแล้วว่าเรื่องไหนมันผิดอย่างนี้นะเอาเรื่องนี้มันผิดไอ้เรื่องนั้นก็ผิดจะทำยังไงเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับการอยู่ร่วมกับพระภิกษุที่ท่าน ยังไม่ได้มีศรัทธาในรักษาพระธรรมวินัยโอ้ยเรื่องที่มันจะผิดเยอะแยะหมดนะครับเรื่องการขบเคี้ยวขบฉันเรื่องเสนาสนะที่อยู่ที่ท่านสร้างมาด้วยอกัปปิยะนะครับมันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ถ้าจะพูดให้ง่ายๆเลยว่าพระภิกษุที่ต้องการจะรักษาพระวินัยเนี่ย ท่านจะต้องกล้าหาญอยู่พอระดับสมควรเหมือนกันนะครับกล้าจะต้องตัดความคุ้นเคยความสุขความสบายที่ตนเองเป็นอยู่ ออกมาแล้วมาหากลุ่มหาหมู่คณะที่ท่านประพฤติปฏิบัติ แบบไม่ให้เราผิดเนี่ยนะครับพอเราถามไปเรื่องนี้มันอาจจะรู้แต่พอยิ่งรู้ไปมันก็ยิ่งเดือดร้อนใจไปใหญ่เลยแต่ว่า ฝากไว้นิดนะครับภิกษุที่มาใหม่ๆถ้าเกิดกลับมาปุ๊บเราถ้าเราจะต้องกลับไปในที่ที่มันผิดอยู่เนี่ยนะอย่าเพิ่งไปรุนแรงนะครับ ถ้าเกิดไอ้นู่นก็ผิดไอ้นู่นก็ผิดเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักเดียวเขาก็จะดีดเราออกนะครับทุกคนรู้ว่าผิดแล้วมาอยู่กับผมทำไมแล้ว <laughs> ผมก็ผิดอยู่ตลอดเนี่ยแหละอันนี้มันต้อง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 คอยต้องคอยวางใจให้ดีเหมือนกันครับไม่จะเกิดความไม่ผาสุกของเราเองอย่างหนักนะครับ คราวนี้ภิกษุที่เกิดวางใจไม่เป็นเนี่ยพระพุทธเจ้าในสิกขาบททุกๆสิกขาบทนะครับที่พระเจ้าได้ทรงบัญญัติเอาไว้เนี่ยจะไม่ใช้คำว่าอ่า อันหนึ่งนะครับจะใช้คำว่าหนึ่งภิกษุใดจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับในเรื่องของสิกขาบทนะที่มาตรงๆในในปาฏิโมกข์ ก็จะไม่มีคำว่าห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าในในเรื่องของขันธกะก็อาจจะใช้ว่าไม่พึง นะดูความรู้สึกภิกษุไม่พึงทำอย่างนั้นไม่พึงทำอย่างนี้จะใช้คำนี้ไม่ใช้คำว่าห้ามโดยตรงนะครับ คราวนี้มันเรื่องของศรัทธาเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าศรัทธาเรายังยังไม่เต็มที่เนี่ยออกมาบางทีมันก็เดือดร้อนใจมันจะหดหดหดไปหดหดกลับเหมือนกันนะครับแต่ว่าการที่มาแบบนี้ดีแล้วนะมาเติมแล้วก็มารู้ไว้สักนิดหนึ่งว่าภิกษุที่ท่านออกมาแล้วท่านมาประพฤติปฏิบัติแบบนี้ท่านทำได้จริงๆมีอยู่นะ ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราเข้มแข็งเมื่อไหร่เราจะออกอยากจะออกเมื่อไหร่นะครับเราก็ คนให้กำลังใจเราหรือคนช่วยเหลือเรามีอยู่เยอะนะครับ เอาเป็นได้แรกว่าถ้าเกิดมาที่นี่คนไหนตั้งใจรักษาพระวินัยนะครับประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย มากับ พระอาจารย์วรพจน์ผมต้องการจะอยู่ด้วยท่านก็ไม่ปฏิเสธเลยนะครับ ขอให้อย่างเดียวว่า ตั้งใจรักษาพระวินัยแต่ก็จะเอาความประพฤติเก่าๆที่เราอยู่ที่วัดมาอยู่ที่นี่ท่านก็ท่านก็ไม่พาสุขเหมือนกันนะนะ เพราะฉะนั้นที่จะพูดถึงในเรื่องของไอ้การวางใจ ผมดูแล้วมันตอบแล้วมันไม่สุด ตอบไม่สุดนะครับว่าไปร่วมทำกรรมกับภิกษุที่ ถ้าท่าน ไม่ไม่ไม่ทำคืนอาบัติกันเนี่ย อาบัติบางอย่างมันมันไม่สามารถที่จะออกได้ด้วยการแสดงใช่ไหมครับ มันไม่ใช่เรื่องทำกรรมอย่างเดียวเดี๋ยวเราก็ต้องไปกินร่วมกับท่านอยู่ใช่ไหมครับ ไอ้กินร่วมมันทุกวันไอ้สังฆกรรมบางทีอาจจะสิบห้าวันสักหนหนึ่งแล้วแล้วถ้ารังเกียจเรื่องนี้แล้วไอ้เรื่องกินมันจะทำไงดีเนี่ย อันนี้ก็ลำบากนะครับก็เลยอาจจะพูดไว้เป็น อ่ารวมๆแบบนี้ก่อนว่าถ้าเกิดว่า เราเองจะต้องไปประสบสิ่งพวกนี้นะครับในกลุ่มก็คือคล้ายๆเหมือนเราต้องกล้าหาญนิดนึงนะครับทำจิตให้เข้มแข็งแล้วก็หลีกออกพระเถระที่คอยช่วยเหลือเราอยู่มีนะครับมีแน่นอน ยังไม่มีใครก็ อาจารย์วรพจน์นะครับผมว่าท่านเป็นพระเถระที่ใจดีมีเมตตานะครับท่านรับแน่นอนเลย ครับมีอาจารย์ท่านไหนช่วยเสริมนิมนต์นะครับ